สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ ใครรู้สิ่งนี้เนี่ยป่วยยาก ความเชื่อเกี่ยวกับการกินพริกไทยเพื่อไล่ยุง ไปดูกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ท่านทราบหรือไม่ครับว่าต้นพริกไทยเนี่ยเป็นพืชประจำถิ่นในประเทศอินเดีย พืชเศรษฐกิจในเขตร้อนครับ ซึ่งประเทศที่ผลิตพริกไทยก็คือเวียดนาม อินโดนีเซีย บราซิล และก็อินเดีย สำหรับคนไทยแล้วนะครับ เราใช้พริกไทยในฐานะสมุนไพรมาช้านาน พริกไทยเนี่ยจะมีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยในการย่อยอาหาร แล้วก็ช่วยในการถนอมอาหารประเภทเนื้อสัตว์ไม่ให้เน่าเสียง่าย ส่วนน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในพริกไทยเนี่ยจะช่วยแก้หวัดได้ครับ และได้ถูกนำไปใช้เป็นส่วนผสมของน้ำมันที่เราใช้สูดดม เพื่อให้โล่งจมูกอยู่หลายขนาดเลยทีเดียว พริกไทยนั้นถือได้ว่าเป็นพืชที่ให้คุณประโยชน์แก่มนุษย์เป็นอย่างมาก เพราะสามารถเป็นทั้งเครื่องปรุงอาหารชั้นเลิศที่เป็นที่นิยมกันทั่วโลกในปัจจุบัน แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการรักษาและบำบัดโรคต่างๆได้ดีอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นท่านทราบหรือไม่ครับว่าพริกไทยเนี่ยเป็นเครื่องยาตามสูตรในพระพุทธศาสนาครับ ที่อนุญาตให้พระภิกษุเก็บไว้รักษาตัว พริกไทยเนี่ยยังอยู่ในตำรับยาอายุรเวทที่ใช้กันมาราว 4,000 ปีเลยทีเดียวครับ ส่วนในตำรับยาอายุรเวทของอินเดียมีการใช้พริกไทยในการรักษาแบบพื้นบ้านสำหรับโรคต่างๆ ตั้งแต่อัมพฤกษ์อัมพาตเจ็บคอไอ คออักเสบ จนถึงปวดฟันซึ่งเป็นสรรพคุณที่ใช้กันในยุโรปโบราณด้วยเช่นกันครับ สรรพคุณของพริกไทยนั้นมีมากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น เมล็ดพริกไทยนั้นมีฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาท ช่วยในการบำรุงธาตุในร่างกายครับ ช่วยทำให้เจริญอาหาร แล้วก็ทำให้ลิ้นของผู้สูงอายุเนี่ยสามารถรับรสได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 2 ช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับ ช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย และเสริมภูมิต้านทานไปด้วยในตัว ช่วยขับเสมหะ เปิดคอให้โล่งขึ้น ข้อที่ 3 ช่วยบรรเทาอาการและแก้อาการไอ หอบหืด สะอึก ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ช่วยเพิ่มการสูบฉีดโลหิต นอกจากนั้นพริกไทยอ่อนเนี่ยยังมีแคลเซียมครับ เป็นส่วนสำคัญในการบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ข้อที่ 4 ครับ พริกไทยเนี่ยจะมีฟอสฟอรัสและวิตามินซีที่ช่วยในการชะลอการเสื่อมของเซลล์ และก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการป้องกันโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วย ข้อที่ 5 ช่วยในการลดน้ำหนัก เนื่องจากว่าสามารถกระตุ้นการเผาผลาญช่วยป้องกันการก่อตัวของเซลล์ไขมันในร่างกายได้ครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ นักวิจัยยังระบุว่า สารพิเฟอรินในพริกไทยดำเนี่ยมีผลทำลายสารก่อมะเร็งครับ แล้วก็ช่วยในการฟื้นฟูความเสียหายของเซลล์ในร่างกาย นอกจากนั้นพริกไทยเนี่ยยังมีวิตามิน A และวิตามิน C หากเราต้องการให้ประสิทธิภาพในการต้านมะเร็งเป็น 2 เท่าเนี่ยควรจะทานพริกไทยดำกับขมิ้นชัน นอกจากนั้นพริกไทยเนี่ยยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ ที่ช่วยในการกำจัดอนุมูลอิสระที่เป็นอันตราย ปกป้องร่างกายของเราให้ห่างไกลจากโรคมะเร็ง นอกจากนั้นคนแอฟริกาตะวันออกเนี่ยมีความเชื่อว่า การกินพริกไทยจะช่วยในการกันยุงได้ครับ เพราะสารเพโพรินในพริกไทยเนี่ยสามารถช่วยไล่แมลงได้ เราสามารถนำเอาพริกไทยมาทุบให้แตกครับ แล้วก็โรยบริเวณตู้เสื้อผ้า หรือบริเวณที่ต้องการเพื่อป้องกันแมลงได้ สำหรับการใช้ประโยชน์จากพริกไทยเนี่ย หากใช้อย่างไม่เหมาะสมก็จะทำให้เกิดโทษกับร่างกาย เนื่องจากคุณสมบัติของพริกไทยก็คือมีฤทธิ์ร้อน รสเผ็ด การรับประทานพริกไทยจึงมีข้อควรระวังเอาไว้ดังนี้ครับ สำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร โรคเกี่ยวกับกระเพาะและลำไส้ ควรลดการกินพริกไทยนะครับ เพื่อให้ระบบลำไส้ลดการระคายเคืองในระบบทางเดินอาหาร และการกินพริกไทยมากจนเกินไปก็ทำให้เกิดอาการอักเสบได้ครับ เช่น ตาอักเสบ คออักเสบ เป็นแผลในปาก แล้วก็ฟันอักเสบเป็นหนองเป็นต้น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ชอบรับประทานพริกไทย อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็อยากติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย ที่จะให้ท่านได้ชมกันทุกๆวัน สำหรับวันนี้นะครับ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ